สวัสดีเพื่อนๆ เคยไหม อยู่ในที่ประชุมกับเพื่อนร่วมงาน แล้วอยากแสดงความคิดเห็น แต่ไม่รู้จะพูดว่าอะไรดี วันนี้เรามี 3 วลีภาษาอังกฤษง่าย ๆ ที่ใช้ได้จริง ในที่ประชุมแบบกันเอง มาแบ่งปันให้เพื่อนๆ ลองใช้ดูนะ วลีแรก I think we should ตัวอย่าง I think we should update the website. แปลว่า เราคิดว่าเราควรอัปเดตเว็บไซต์นะ วลีนี้ตรงไปตรงมาใช้เวลาจะเสนอความเห็นแบบสบายๆ กับทีมของเรา วลีที่ 2 In my opinion ตัวอย่าง In my opinion, the logo is too small. แปลว่า ในความเห็นของเราโลโก้มันเล็กไปหน่อย วลีนี้สุภาพขึ้นมานิดนึง เหมาะกับการพูดเวลามีความคิดเห็นที่แตกต่าง วลีที่ 3 What if we tried? ตัวอย่าง What if we tried a different marketing strategy? แปลว่า ถ้าเราลองใช้กลยุทธ์การตลาดแบบอื่นดูล่ะ วลีนี้เหมาะมากเวลาจะเสนอไอเดียแบบไม่กดดันใคร ดูเป็นทีมเวิร์ก ถ้าเพื่อนๆ อยากพูดอังกฤษให้ดูโปรขึ้นเวลาอยู่ในทีม ลองฝึกใช้วลีพวกนี้ดูนะ ถ้าอยากได้วลีที่ใช้ในที่ประชุมแบบเป็นทางการกับหัวหน้าหรือผู้บริหาร รอติดตาม EP2 ได้เลย